ละครับว่าแฟนคลับ D2B ไม่พลาดแน่นอน
นะคะแล้วสำหรับใครที่คิดถึง พี่บอยนะคะเนื่องจากว่าไปท่องเที่ยวมานานมากนะคะวันนี้ค่ะเรามีภาพการท่องเที่ยวที่โครเอเชียนะคะมาฝากพวกเรากันแม้ว่าพวกเราจะติดงานไม่สามารถไปได
ถูก้เจ๊ไปกี่วันนะ
เหรอเขาไม่ให้เธอไปหรอก
แล้วโอ้
เจ๊ไปกี่วันนะ
เดี๋ยวเธอไปขโมยซีนฉัน
ยดูสิ เอาซะอย่าง
กี่วันกี่วัน
ไป8 วันไปกับ
นั้น
โอ้
น้องๆ Love Sick นี่น้อง
นะฮะ
ค่ะ
กัปตันนะฮะกัปตันชลธรคงยิ่งยงแล้วก็น้องไว้ณวัดพุ่มโพงาม2คนซึ่งเป็น
อ่า ครับ
พระนางเอ๊ะหรือพระพระ
เฮ้ย
หรือพระพระ
พระ
<laughs> เป็นคู่จิ้นกันว่างั้น
ของซีรีส์ดังนี่แหละก็ไปที่โครเอเชียครับโครเอเชียนี่ก็เป็นประเทศที่หลายคนอาจจะรู้จักในนามของประเทศที่ผลงานการแข่งขันของนักเตะเนี่ยฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างจะโด่งดังนะครับแต่โครเอเชียเป็นประเทศที่คนไทยอาจจะไม่รู้ว่าเป็นประเทศที่สวยงามและเป็นประเทศต้นกำเนิดของเน็กไท
อ่ะทำไมอ่ะ
นะฮะเขาบอกว่าหญิงสาวในอดีตของโครเอเชียเนี่ยจะต้องผูกไทผูก
อืมยังไงเหรอ
อ๋อ
ผ้าผืนเล็กๆเพื่อใช้เชือกเนี่ยที่คอให้กับนักรบ
ครับ
แล้วเราก็เดินทางไปที่ซาเกร็บนี่ที่เห็นนี่นะฮะ
ค่ะ
เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่สุดมีประชากรเพียงแค่ 400,000 คนเท่านั้นเองทั้งประเทศเขา
ฮะ
โอ้
ทั้งเมืองหลวงเขาเนี่ยนะฮะ 4-5 แสนคนก็ไม่เยอะมากนะครับแล้วก็
ค่ะ อุ้ยตายสวยเนอะ
โครเอเชียเป็นประเทศที่มีอารยธรรมประวัติศาสตร์ค่อนข้างจะยาวนานนะครับแล้วก็เคยเป็นศูนย์กลางอำนาจของยุคโรมันตะวันออกหลังจากที่ย้ายฐานอำนาจจากฝั่งตะวันตกที่อิตาลีมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถาปัตยกรรมหรือว่าโบราณสถานก็เยอะแล้วก็เป็นประเทศที่มีมรดกโลกเยอะที
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาใกล้เคียงอิตาลีไหมดูความส
เดียว
เออ
ถาปัตยอืม
คล้ายๆกันตรงข้ามกันนะฮะเราก็จะไปเที่ยวเมืองสำคัญอย่างเช่นซาเกร็บโอพาเทียพูล่านะครับแล้วก็โรวินอันนี้เราไปเนี่ยเห็นไหมคล้ายๆกับโรมัน
อืม
โอ้ยเธอเขาแต่งตัวอย่างนั้นเลยนะ
อืม
นี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรอันนี้ก็เป็นเมือง
เออ
โรวินนะครับเป็นเมืองที่สวยงาม
ค่ะ
บ้านเรือนเขาก็คล้ายๆอิตาลีแหละ
อ
ครับ
ซึ่งสอง
ื
คือ
คนนี้นะเขาก็น่ารักมากเขาก็ชอบแบบว่ายืนจิ้นกันให้เราถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้แฟนคลับกรี๊ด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 
ม แฟนคลับก็กรี๊ดแตกกระจาย
ถามตรงๆเลย8 วันคุณบอยผีมันต้องเห็นผีใช่ไหมสองคนเนี้ย
เออ
ไม่เป็นน้องไม่เป็น
ไม่เป็น
เหรอ
น้องไม่เป็นแล้วน้องเขาก็ไม่ได้เป็นแฟนกันนะเขาเป็นแค่จิ้นกันในละครเฉยๆ
อ้าวเหรอ หูแต่แฟนคลับก็แบบแซวตลอดแฟนคลับก็เชื่ออย่างนี้ไง
อ๋อ
ใช่เนี่ยแล้วเมืองสวยมากนี่ชื่อเมืองโอพาเทียแล้วเราก็ล่องเรือกัน
เออสวย
ก็เป็นเรือในทะเลแอตแลนติกเนี่ยนะครับเนี่ยน้องฝนนันทกาก็ไปด้วย
ค่ะ อ๋อ
ก็ไปทำรายการกันก็ภาพนี้จะออกน่าจะออกสักประมาณ23ตุลาคมเพราะฉะนั้นแฟนๆของน้องๆเนี่ยนะฮะก็รอชมแล้วกันแล้วเราก็ไปที่อุทยานแห่งชาติเขานะครับ
นี่นะ
อ๋อมีฝนตกเล็กน้อยอุ้ยสวย
เป็น
อุ้ยน้ำตกสวยน้ำตกอะไรอะคุณ
มาก
อุทยานแห่งชาติพิวิเซ่นะฮะก็เป็นมรดกโลกไปช่วงนั้นน้ำท่วมพอดีก็ห้ามลงไปเดินอันตรายมากนะฮะ
ดูเขา ทำคู่จิ้นดูคู่จิ้น
โอ้
ก็สวยงามมาก
อ๋อนี่นางเดินเลียบน้ำตกเลยเหรอ
เขาทำเป็นทางเดินให้มาเนี่ย
อ๋อเหรอดีจังเลยอ่ะอุ้ยธรรมชาติสวยงาม้มากเลย
โอ
นี่ก็เป็นกิจกรรมที่นายจะเทียนจัดขึ้นนะครับแล้วก็มี
คือแสดงว่าที่ประเทศ
แฟนรายการ
คือประเทศนี้เนี่ยมีทั้งอารยธรรมมีทั้งธรรมชาติสวยงามมีทั้ง
ธรรมชาติ นี่ไม่ใช่น้ำตกเมืองไทยนะฮะเดี๋ยวดูไปนึกถึง
มรดกนะ
เนี่ยนึกถึงไอ้
ไซโยกอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนใสโอ้ยน้ำใสมาก
<laughs>
ใช่น้ำใสมากแล้ว
ไอ้ย่า
โอ้น้ำปลาพยูนไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะปลา
ฉันก็ต้องไปทำงานนะ ฉันก็ต้องไปทำงานถ่าย
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
รูปมาฝาก
นะ
อ๋อ
น้ำตกวิปาพยูนได้ยังไงล่ะปะโถ
แฟนๆ
<laughs>
เออแต่สวยจริงๆค่ะแล้วก็ดูธรรมชาติดูดีมากเลยนะคะ
เนี่ยเห็นไหม สองคนนั้นก็นัวเนียกันตลอดแหละ
เออ
ไม่ใช่นวลนีเขาจริงๆเขาก็ ก็บอกว่าถ่ายรูป love คู่จิ้นนิดน
คือมันเหมือนเป็น
ึง
automatic ไปแล้วใช่ไหมเพราะถ่ายรูปคุณปั๊บหนังก็
ใช่ใช่คือเราก็
งี้ไง
อ๋อ
เหมือนสำคัญอย่างนี้ภาพ
เขาแสดงว่าเขาเป็นงาน
เออ
เขาเรียกว่าเขาเป็นงานดูดิสวีท
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอะไรเงี้ย คือถ่ายรูปอะคือดูแลตัวเองไหมทำไมต้องไปจับหมวกอีกคนทำไมต้องไปลูบหัวจับหลังนี่
สวีท ดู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  ดูดู เออ สาวๆก็น้ำลายฟูมปากกันไป
เนี่ยเราไปเที่ยวโซนสปริตเมืองเขาแต่ละเมืองเป็นเมืองที่อยู่ติดกับชายทะเลคุณผู้ชมแต่ทะเลเขา
ค่ะ
ครับ
เนี่ยไม่มีทรายนะฮะก็เป็นทะเลหินและอันนี้เนี่ยเราก็ไปกันที่ดูบรอฟนิกก็เป็นเมืองเอกนะฮะเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญซึ่งปี
อ๋อเหรอ
1991 เนี่ยเพิ่งถูกถล่มเองจากสงครามในการเรื่องของการแยกตัวของเขาเนี่ยนะฮะแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้เนี่ยทางยูเนสโกก็เข้าไปบูรณะแล้วก็เข้าไปซ่อมแซมให้มันเหมือนเดิมก็เป็นประเทศที่อย่างที่บอกไปนะว่ามีอารยธรรมเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยก็ไม่รู้จักว่าโครเอเชียเขาเที่ยวอะไรกัน
โน เออใช่ใช่นึกไม่ออกนะเป็นระดับตานึกบอกว่าจะไปโครเอเชียโครเอเชียมีอะไร
เออ แต่ผมเชื่อว่าทริปอย่างนี้เนี่ย8 วันกับโครเอเชียอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะคุ้มอิ่ม
อิ่ม
นี่เป็นระดับนี่เราออกไปไหนรู้ไหมเรานั่งเรือไปกินหอย
และได้ รู้จักงานเขาดี
นะ
เรานั่งเรือไปกินหอยชื่อเมืองมารีสตอนเป็นเมืองเล็กๆนะฮะแต่เป็นเมืองที่น่ารักมากเขาพาเราลงเรือแล้วไปกินหอยนางรมเอามาจากทะเลขึ้นมาแล้วกินสดๆตอนนั้น
อ๋อเหรอ ไอ้ย
เนื้อเหมือนหอยสุ
เลย
า
ราษฎร์ไหม
รสชาติเป็นยังไง
เออ
มันเค็มกว่าหน่อยแต่ก็อร่อยอ่ะ
เออ
เหรอความไซส์อะไซส์สุราษฎร์เขาหอยใหญ่ไงอันนี้
เออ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  เออดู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 
นี่ดูสิ
ไซส์ขนาดเป็นไง
นี่ดู
ก็ใหญ่นี่ก็หอยใหญ่เหมือนกัน
โอ้โห
นี่เขาโดบกันใหญ่เลยนะเนี่ยคู่นี้เอ้ย
โอ้ สวยงามจริงๆ
น่าไปเอาละลางานสวัสดีค่ะ
<laughs> เออน่าไปจริงๆนะ
เนี่ยสิเขาก็ป้อนไอติมกัน
เนี่ยเห็นไหมนางป้อนไอติมอย่างเงี้ย
เออ เอ้ยอะ
มันยังไงกันเนี่ยไม่เป็นนะ
ไม่แล้วจะไม่ให้แฟนๆเขากรี๊ดได้ยังไงล่ะ
ไม่เป็น
เออแฟนก็มโนกันไปไงแล้วก็ตอนนี้
ใช่ไหม ค่ะ
แฟนคลับของน้องสองคนนี้ก็เรียกว่าตามอินสตาแกรมพี่บอยแล้วเพราะว่าสองคนนั้นก็ไม่ค่อยอัพเท่าไหร่พี่บอยอัพเยอะกว่า
ใช่เขาก็มา
อืม
แล้วเขาเรียกพี่ว่าไงนะเขาเรียกพี่ว่าอะไรนะ
เอารูป คุณลุง
คุณลุง
แต่ไม่ใช่ทั้งสองคนนะ
ไม่ใช่น้องสองคนแฟนคลับเรียกพี่บอยว่าลุง
คือฉันบอก วันก่อนฉันก็บอกว่ากัปตันไว้มานี่ก่อนกินดินเนอร์ก็มานั่งอบรมกันนิด
เออ
เออเออเออ
นึงบอกเธอช่วยไปบอกแฟนคลับเธอนะ
เออเออว่าไง
อย่าเรียกฉันลุง
อ่า
เขามาเข้ามาใน Facebook ฉันแล้วบอกว่าคุณลุงคะคุณลุงคะกัปตันกับไว้จะกลับถึงเมืองไทยวันไหนบอกใครเรียกใครลุงยะ
น้ำไง ตบไหม
เรียกฉันลุง
เออ
แล้วอีกคนหนึ่งก็บอกฉันว่า
เขาอะ
ตุ๊ดแก่คนนี้เป็นใครทำไมมาได้กินข้าวกับน้อง
นางไม่รู้ ตุ๊ด
มาถามฉันบอก ตุ๊ดแก่นี่
เนี่ยนี่อย่าพูดอย่างนี้เลยค่ะนี่คนเลือก
คุณผู้ชมครับ
คู่จิ้นสองคนนั้นไปงานอยู่นะ
แฟนคลับกัปตันกับไว้นะแฟนคลับนะเรียกลุงอ่ะโกรธเรียกป้ายังโกรธน้อยกว่า
คนนี้คุณคนตัดสินใจนะ ยังไม่
เรียกฉันยายที่ยังไม่เคืองเ
เออ
เออให้ร
รียกฉันลุงได้ยังไงู
เออ
้เพศกันหน่อยแม้ขนาดนี้ละ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ
วันไปที่สุวรรณภูมิก็สุวรรณภูมิแตกวันกลับเมื่อวานนี้ก็สุวรรณภูมิแตกมีแฟนคลับเป็นหลายร้อยคนไปรอรับ
เออ บางคนบอกไม่รู้ว่ามีอะไรบอกว่านึกว่าเกาหลี
แล้วที่เซอร์ไพรส์คืออะไรรู้ไหมฮะ เมียหญิงสาวชาวจีนซึ่งเปิดร้านอาหารเป็นลูกหลานเจ้าของร้านอาหารจีนในมิลาน
อืม
ครับ
บินมารอที่สนามบินเวียนนาระหว่างรอเครื่องนอนอยู่ในนั้น3
ไป
วันเพื่อที่จะนอนมาเจอน้อง
อุ้ย
อืม
นางรู้ว่าจะไปลงเวียนนาก่อนเนี่ยเหรอ
เลิศตรงนี้
นางมาอยู่ที่เวียนนารอเพื่อที่จะเจอน้องใน gate ในสนามบินระหว่างรอขึ้นเครื่องกลับมาเมืองไทยเนี่ย
โอ้โห อ่ะ
คิดดูความดังของเขาแล้วเสื้อตอนนี้เขาบอกว่ารู้ไหมว่าเสื้อ
โอ้โห
Love Sick ในเมืองไทยที่ขายกันตัวละ500-600 บาทเนี่ย
เออ
ขณะนี้ที่เมืองจีนเนี่ยขายตัวละ 3,000 ถึง 4,000 บาทแล้ว
โอ้โหมีมูลค่า
ไอ้ยาเอาไปขายดีกว่าถ้าเช่นนั้นเอาของฝากของฝากของฝาก
มีของฝาก
นี่เอาของมาฝาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่
ดิฉันไม่ได้ฝากเธอ
ขอบคุณค่ะอ่ะ
อ้าว
ฝากแฟนรายการฮะเอาเธอโชว์สิ
พวกเรายังไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ะ
ฝากแฟนรายการนะฮะเป็นเมืองที่เราเที่ยวเนี่ยนะฮะสวยงามมากดูม็อบนิก ส่งมาเลยเป็น
แมกเนต
magnet วันนี้คนที่ส่งมานะฮะในข้อความที่101ถึง105 5 รางวัลเดี๋ยวทีมงานจะจัดการนะฮะเลือกแล้วก็ส่งไปเลยเราก็ไม่ได้สุ่มนะมันมีระบบของมันอยู่ระดับที่ส่งมาเนี่ย101ถึง105เราจะส่งไปเลยนะครับสำหรับ
นี่
magnet จากโครเอเชียอันนี้ก็ซื้อมาฝากกันให้หายคิดถึงนะฮะ
111ถึง
111ถึง115
101อ๋อ 111ละฮะ
111
111
111ถึง115ใช่ไหม
ใช่
ขออภัย 111ถึง115นะฮะ
นะครับ โอ้โหมี5 รางวัลนะครับ
สวยจัง สวยมากทำไมเราไม่ได้อะ
สวยงาม มีเดี๋ยวก็มีในห้องแต่งหน้าเนี่ย
เดี๋ยวก็มี
มีแต่ขนม
<laughs>
อ่ะ
นะครับช่วงหน้า